สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบกับเรื่องราว เกี่ยวกับการเติมพลังชีวิต เรื่องไกล ในหมู่บ้านเล็กๆที่มีลำห้วยไหลผ่านและทุ่งข้าวกว้างไกลสุดสายตา มีต้นโพต้นหนึ่ง ยืนเงียบขรึมอยู่ริมรั้ววัดใต้เงาฟ้า หลวงตาอินพระชราผู้เงียบงามในจริยา มักออกมานั่งสงบนิ่งใต้ต้นนั้นทุกเย็น หรือทุกเช้า เพื่อฟังเสียงลมและเสียงธรรมที่แผ่วผ่านกาลเวลา เช้าวันหนึ่ง ทองอินหนุ่มชาวบ้านผู้ขยันขันแข็ง เดินเข้ามาพร้อมขันกับข้าวพูนแน่น เขาก้มลงวางเบื้องหน้าหลวงตา แล้วพนมมือไหว้อย่างนอบน้อม นิมนต์รับภัตตาหารขอรับหลวงตา หลวงตาพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะหันมองชายหนุ่มที่นั่งลงอย่างลังเล ดูสีหน้าเอ็งวันนี้ไม่ปกตินะอิน มีเรื่องในใจอะไรหรือเปล่า ทองอินเงยหน้าขึ้น แววตาว้าวุ่น ยากจะปิดบัง หลวงตาขอรับ กระผมอยากถามเรื่องคนกับคนที่เคยเป็นมิตรกัน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งกลับกลายเป็นเหมือนไม่รู้จักกัน หลวงตานิ่งไปชั่วครู่ เหมือนซึมซับคำถามลงในจิตใจ เอ็งหมายถึงใครล่ะ ทิดเฉียวขอรับหลวงตา ทองอินถอนใจยาว เมื่อก่อนเขาเคยเป็นเพื่อนรักของกระผม โตมาด้วยกัน เคยบวชด้วยกัน ช่วยกันเกี่ยวข้าวทำนา แต่เดี๋ยวนี้เขาเที่ยวกลางคืน เมาเหล้า ขายควายแม่ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ เที่ยวเล่นการพนัน ท้าใครต่อใครว่าโลกหมุนไปไกลแล้ว คนไม่ทันก็แค่โดนทิ้งอยู่ข้างหลัง เสียงลมโบกเบาๆ ผ่านยอดโพธิ์ ใบไม้สั่นกรอบแกรบ ราวจะกล่าวแทนหลวงตา แล้วเอ็งล่ะ รู้สึกอย่างไร กระผมเตือนเขา เขาก็หัวเราะเยาะ แล้วหาว่ากระผมล้าหลัง เป็นไอ้แก่ในร่างหนุ่ม ยึดติดกับความดีแบบโบราณ หลวงตาหลับตาค่อยๆ ลืมขึ้นด้วยแววตาสงบ พร้อมกับกล่าวว่า นักปราชญ์แต่โบราณกล่าวไว้ว่า ฟ้ากับดินยังไกลกัน ธรรมของสัตบุรุษกับธรรมของอสัตบุรุษไกลยิ่งกว่า ทองอินนิ่งฟัง สัตบุรุษยึดมั่นในคุณธรรม กล้าทำ กล้ารับผิดชอบ คิดถึงส่วนรวม ส่วนอสัตบุรุษนั้นเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง วันหนึ่งสุข วันหนึ่งทุกข์